กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง FLIXKLE แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter ครับผมซึ่งอยู่ในหมวดส่องทัวร์จีนนะครับผมก็เป็นรอบชิงเกมที่สองนะครับซึ่งจะเป็นการแข่งขัน battle นะฮะซึ่งการแข่งขัน battle นี้ก็จะเป็น สามสาม นะฮะแล้วก็ยิงของใส่กันไปมานะฮะเป็นโหมดที่ใครหลายๆคนนี่เล่นเยอะมากเลยนะนอกจากโหมด Racing นะครับผมก็จะเป็นทีม อาร์ เอส จี กับ Wolf จับตาดูทีม อาร์ เอส จี ไว้ให้ดีครับเพราะว่าทีม อาร์ เอส จี ทีม battle นี่เขาบอกว่าเต็งหนึ่งเลยเต็งหนึ่งเลยนะฮะแล้วดูรถครับผมรถนี่ไม่ค่อย ก็สำคัญ มั้งไม่รู้นะสำหรับ battle คือผมไม่ใช่เป็นสาย battle ก็ก็มีความสำคัญนั่นแหละอ่าแต่ที่สำคัญเลยก็ อี ซี ยู แล้วก็เทคนิคการขับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าเขาเล่นกันยังไงเออถึงแบบเป็นทีมเต็งเลยนะ อาร์ เอส จี นะครับผมเกมแรกครับหลังจากเมื่อเมื่อวานเราดูเกมแรกไปแล้วก็คือ สองสอง Racing นะ อาร์ เอส จี เบียดเบียดขึ้นนำกับ Wolf ครับผมใส่ไปก่อนเลยครับ โจโกโปะ นี่คือแบบสไลด์เก็บเทคนิคของเขา แล้วก็นี่ล้าง ฝ่าระเบิดโอ้โหนางฟงนางฟ้านี่เทคนิคการ ใส่ของนี่คือแบบ ในช่วงตอน drift แล้วก็ยิงของด้านขวาล่างฮะมีการบอกว่าใส่ของอะไรบ้าง เอ้ยมีการรอก่อนรอก่อนอุ้ย boost ไม่ถึงครับผมนี่ก็เป็นจุดที่แบบว่าทำให้เสีย เขาเรียกไงเสียจังหวะได้นะที่แบบขึ้นเหินอะไรพวกนี้นะครับผมและตรงนี้ก็สำคัญครับ ถ้ามีของนี่ก็ใส่ส่วนมากจะเป็นพายุนะตรงนี้นี่เขาก็เลยวิ่งเลียดขอบข้างๆนะครับนี่โดน ยู เอฟ โอ ไปดึงทีคือเก็บของนี่สไลด์เก็บอยู่แล้วนี่ถึงจะเก็บได้สองอันนะครับผมโอ้โหเล่นกันดีครับ อาร์ เอส จี ตอนนี้ขับดีฮะขึ้นนำอยู่สองคนมีโอกาสที่ชนะ วิธีการชนะของโหมด Battle เลยคือทีมไหนก็แล้วแต่ครับเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกก็ จะชนะไปเลย นะครับผมโอเค อาร์ เอส จี ครับ
又开了一个自爆，
คือวิ่งดีทั้งคู่เลยครับที่สองก็แบบว่ากันไม่ให้ที่หนึ่งแบบโดนของอะไรอย่างนี้เพราะว่าของอย่าง จรวดหรือว่า อะไรอะอะไรปี้ๆนะไอที่มันยิงอะ เอ่อกันไว้ก็ดีครับถ้านำหนึ่งกับสองนี่ครับถ้า อาร์ เอส จี คนเดียวอยู่ข้างหน้าอย่างนี้แล้วมีฝั่งตรงข้าม อยู่สองคนที่สองกับที่สามนี่ลำบากครับผมและเป็นฝ่ายวูฟครับผมขึ้นนำแทนสองคนแล้วเอาแล้วทีนี้ อาร์ เอส จี อันดับสาม สี่ครับชื่อผมไม่รู้นะคือ ไม่ได้ศึกษาอุ้ยโอ้โหเขากดไนโตมาแบบ โอ้โหซูเปอร์วันนี้ได้สวยครับผมแล้วมีไนโตเก็บหนึ่งงานกด ซี ดับเดียวดับเดียวไป แล้วมี ชุปปี้เก็บไว้แล้ว อาร์ เอส จี โอ้โหพุ่ง อี ซี ยู เข้าแล้วไงครับใครเข้าโอ้โหเป็น อาร์ เอส จี ฮะ
我我以为
โอ้โอาร์ เอส จี เข้าเส้นชัยไปก่อนนะโอ้โหตะกี้คือพุ่งแบบทั้งคู่เลยอ่ะ โอ้โหเพื่อนบอกอะไรวะ เกม bug เกม bug <laughs> มีอ้างเล็กน้อยโหมันเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าโหมด battle นี่เป็นอะไรที่สนุกอีกเหมือนกันนะ เรามาดูภาพช้านะครับผม โดนอะไรกันบ้างนี่แม่แรงดูดไปครับผมแม่เหล็กแม่แรงอะไรล่ะ <laughs> แม่แรง อี ซี ยู กดมาหนึ่งทีครับผมแล้วก็จะกดอีกเหมือนว่าเขาจะกดก่อนเข้าเส้นชัยกันตลอดเลยนะ นี่ครับกด อี ซี ยู พุ่งมาอีกอุ้ยด่านอะไรอ่ะ อ๋อด่านไอ้นั่นปะ ไอ้คิวเวิลอะไรนะมะคือผมไม่ได้เป็นสาย battle ผมก็ คือบางด่านนี่มีเฉพาะในโหมด battle เท่านั้นนะ ดูเพลินๆเออ battle ผมว่ามันสนุกดีมันตื่นเต้นอะ แบบพอใกล้ใกล้เข้าเส้นชัยแล้วแบบเอ้ยใครเข้าวะใครเข้าวะอะไรเนี่ยมันดูสนุกดี แต่ถ้าแบบเออฝั่งตรงข้ามฉันเข้าก็เอออีกนิดเดียวเออมันสนุกโหมด battle นะ แต่ผมไม่มีทีมเล่นไงผมก็เลย ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ battle เอาจริง แต่ขับวิ่งอ่ะได้อยู่นะฮะ แต่ก็ชอบดู มาครับผมเกมที่สอง บอกแล้ว อาร์ เอส จี ตึงครับ นำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ครับ อาร์ เอส จี แล้วดูรถครับผมโอ้โห รถคลาสทีครับมาเลยฮะ ก็อดเดด ใช้ได้เหรอก็อดเดด double boost แล้วก็คือติดในโตเลยปะไปแล้วครับผมแย่งของอุ้ยได้แค่อันเดียวปะ อ๋อได้สองอัน นี่เดี๋ยวโดนมันโดนเขาเรียกว่าไงจุปปี้ครับผมไม่ได้เล่นนานมากโดนฟ้าผ่าไปอีกโดนคือโดนรัวๆจังหวะนี้ และ อาร์ เอส จี ขึ้นนำอีกแล้วครับผมฟ้า นะผมไม่รู้ชื่อครับผมแต่เรียกผมฟ้าแล้วกัน โดนหมอกไปครับแฟดแบงค์ แล้วนี่สไลด์โอ้โห ไม่ดิฟครับ เฮ้ยแล้วแย่งเก็บของสวยครับจังหวะนี้แล้วหัวฟ้าโอ้โหโดนยับเลยครับ U ทั้ง ยู เอฟ โอ ทั้งโอ้โห ยิบโอ้โห ดูบูทบูทรถคัสทีโกงจัด แล้วดูครับแค่หมึกนะครับผมนี่โยนให้เพื่อนเลยไหม โยนให้เพื่อนโยนให้เพื่อนอันดับที่สี่ครับชุปปี้ โอ้โหแล้วดู วางแบบนี้ ผ่านยากครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวเพื่อนจะโดนนะเพื่อนโดนก็ไม่เป็นไรอะเพราะเหมือนว่าคนท้ายๆอ่ะใครที่อยู่ท้ายๆก็จะเป็นแบบ คนที่อยู่แรกๆก็จะส่งของ support เอ้าแล้ว อาร์ เอส จี โอ้โหคนนำครับผม พลาดนะ
没有事，
ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปเลยจังหวะตะกี้ แล้วโอ้โหแล้วชนขอบครับผม โอ้ sideway รัวๆทำได้สวยครับผมนี่เป็นไงรถ โคตรเท่ออปติมัสพราม อาร์ เอส จี ตึงอีกแล้วดูดิ คือแบบสู้ไม่ได้ <laughs> คือแบบคือเราไม่รู้เลยอะว่า ตรงไหนเขาถึงสู้ไม่ได้หรือว่าการวิ่งดีหรือว่า ผมว่ามันก็พึ่งดวงด้วยนะการเล่น battle อะ อย่างของที่จะได้มาอะไรเงี้ยมันช่วยให้เราใช้ได้ตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ผมจะคอยสังเกตดู เนี่ย ว่าตาต่อๆไปเนี่ยเขาใช้ของกันตอนไหน
团是已经开始找队友了。
เขาใช้ของกันยังไง เล่นเจ็ดรอบครับผมถ้าชนะ มาถ้าชนะเกินมากกว่าสี่ก็ชนะไปเลยนะดูน่าจะอย่างนั้น ถ้าใครชนะสี่อ่ะเออชนะไปเลย ใช่ เดี๋ยวดูฮะ โอ้โหภาพช้า เนี่ยดูดิ คือแบบวูฟก็มีตัววิ่งอะแต่วิ่งได้แค่ที่สองอะ แล้วก็แบบเหมือนโดนตลอดเลยครับผม ใครขึ้นแบบ
但这波也是导弹
ที่สองนี่คือจะโดนตลอดเลยส่งของให้ยิง ตลอดเลยฮะเดี๋ยวดู โอ้โหขนาดแบบ เนี่ยมีที่สองกับที่สามเนี่ย เป็นวูฟเนี่ย ก็ยังแพ้ครับโอ้โห ตึงจัด ตึงเกิน ไอ จี ทีม Battle ทีม Battle เขานี่แบบ
没什么干扰的情况下。
god อะเออระดับ god เลย แบบเห็นชนะตลอดเลยนะ เออไม่ว่าทีมสมมติทีม Racing เงี้ย ก็ ไอ ซี ก็ Racing ก็เป็นเสี่ยวยู่กับตงฟางนะฮะ
然后失误了。
ก็ยังเป็นรองแต่ก็ขับได้โอ้ยดีอยู่นะฮะนี่รอบชิงครับผมเกมแรกก็ชนะน่ะ เออมันก็เก่งอะแหละ
来看一下，来到了
เรามาดูกันต่อครับผมผมว่าสามคนมันแบบ คือไม่รู้ว่าคนเล่น battle เขาจะมีแบ่งอย่างนี้ไหมแบบเอ้ยพี่วิ่งนะหรือว่านี่เดี๋ยวคอย support นี่เดี๋ยวคอยยิงอะไรอย่างนี้
而且这张图的分数走向也非常关键。
คือเหมือนแบบว่าทุกคนวิ่งได้หมด แต่แบบว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนก็ใช้ของตำแหน่งนั้นตาม
这边先抢了一波道具，
step อุ้ยสวยครับผมจังหวะเมื่อกี้คือ
老虎这边
sideway ออกมาแล้วก็ drift
飞碟看一下这边的干扰器直接这个破坏。
เป็นเทคนิคที่ ดีครับอันนี้แล้วตรงนี้จุดเปลี่ยนครับโอ้โหแล้วโดนตอนเลยขึ้นไปแล้วครับผม ทำ snap สวยงามครับแล้วรถ adjust ครับผมเพิ่ม boost มาหนึ่งครับสำหรับสาย battle นี่ก็ดีเลยนะฮะ
飞碟扣过去，
แล้วโดนโอ้โหแล้วดูครับ boost โดนทุกอย่างครับ
没有干扰器这波，但是两方有干扰下抓地。
โอ้โห ไอ จี ขึ้นนำอีกแล้วฮะ โดนฟ้าผ่าไปมีโล่ครับผมโดนพายุก็มีโล่อีกโอ้โหโล่แบบเยอะจัดแล้วดูดิที่หนึ่งมีโล่อีกแล้วแล้วก็กด nitro boost เขาเรียกว่า nitro แบบ
再往前秒有护盾还是可以防御下来。
nitro ที่มัน ผมไม่รู้เรียก nitro อะไรอะ ที่แบบแล้วมันไประเบิดตอนท้ายอะเออก็น่าจะ nitro ระเบิดอะผมเรียก nitro ระเบิดแล้วกัน อุ้ยซูเปอร์ไม่ติดครับผมอ้าวแล้ว โอ้โห
是老虎已经补上来了，来到第三位。
ติดยู เอฟ โอครับผม เลี้ยง boost ต่อเนื่องฮะแล้วโดนพายุ
开枪卷起来玲珑。
เข้าออกขอบไปข้างนอก สวยงามฮะ ตอนนี้
老虎留了两个点，
วูฟขึ้นนำไอจีขึ้น
准备准备丢，哇！
ไอจีขึ้นนำสองคนนะ
玲珑这里难道预判到了？
คือแบบไล่ๆกันมาเลย ยิงไคโดลำบากมาก คือถ้าที่หนึ่งล่วงก็มีที่สองโอ้โห แล้วตอนนี้วูฟเอาอีกแล้วครับ คือวูฟชอบมาตอนเนี้ย ชอบมาแซงสองคนเนี่ย ช่วงประมาณนี้ แล้วก็จะไปแพ้ตอนสุดท้าย ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะคอยสังเกตดู ว่าของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาแพ้ของหรือเปล่า
还秒起来，玲珑这边连续的被 combo，看小雪也上来了。
ขับดีเนี่ยเนี่ย แล้วดูฮะ ไอ จี ผมฟ้ามาแล้วครับที่สอง
雷公在后追。
ยิ่งโดนยิงเรื่อยๆครับผม เหมือนนี่เก็บของแล้วยิงรัวๆเลยฮะจังหวะนี้
点雷公的话，看一下
过到了。
โอ้โหแล้วนี่ครับมาช่วยเพื่อนครับวูฟ
老虎
โอ้โห สวยครับ แล้วเหยียบกล้วยด้วยโอ้โห เกือบเหยียบกล้วยตะกี้เหยียบกล้วยนี่โคตรแม่นเลยนะคนวางกล้วยเนี่ย แล้วดูครับเนี่ยโดน ยู เอฟ โอ ครับ โดนยิงนะจังหวะนี้ดูยิงรัวๆเลยครับ แล้ว ยู เอฟ โอ อีก แล้วโดนป๊อปปี้อีก แล้วโดนยิงอีก โอ้โห ดูดิ โอ้โห แต่ ไอ จี ก็โดนเหมือนกันครับ แล้วพุ่ง โอ้โห วูฟ เกือบครับ ถ้าตะกี้มีของไม่เยอะนี่ วูฟนี่แตกได้เหมือนกันนะ เพราะว่าดูตอนสุดท้ายดิ คือเขาโดนแบบ ยู เอฟ โอ โดนยิง โดนช้อปปี้ โดน <laughs> คือโดนทุกอย่างอะที่หนึ่ง แต่ก็ยังผ่านมาได้นะ มี มีเพื่อนคอย support อยู่ คอยซับของซับอะไรพวกนี้
分真的非常关键。
คือมีอะไรก็เหมือนใช้ไปเลย แล้วค่อยมาเก็บในตอนท้ายๆเอา
互抢王图。
เหมือนว่าเขารู้จุดเก็บของกันหมดทุกคนแล้วอะ
开局的时候
เหมือนว่าช่วงท้ายๆนี่คือต้องแบบต้อง sideway เก็บสองอันเท่านั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย
，R C 王图。
สองต่อหนึ่งครับ รอบนี้วูฟเอาแต้มไปได้ฮะ
嗯，而且胜率是极高的。
这一局狼队的位置站得非常好。
เขาบอกว่าเออ เนี่ยการขับ battle เดี๋ยวมันขับยากมากเลยนะ ผู้เล่นแต่ละคนนี่หน้าตาเคร่งเครียดนะสามต่อสามนี่คุยกันยังไงให้รู้เรื่องเนี่ย ผมเป็นผมผมคุยกันไม่รู้เรื่องเลย เล่นได้ดีมากเลยแบบนี้มูฟเล่นดีมากเลย นิ่งนิ่งครับ นิ่ง ชนะชนะ กับแพ้ คืออะไร win win rate เหรอ
他们之前尝试过很多种运营赛道，
ชนะมายี่สิบสามเหรอ หรือยังไงวะเนี่ย
但是效果其实也不好。
หกสี่เจ็ดสิบหกชนะสี่
运营就是看运气，就五五开吧，应该是。
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นสถิติอะไรนะฮะ ไม่อยากมั่ว <laughs> เดี๋ยวกูน้องเชื่อ โอ้โห แล้วดูของครับวูฟ แต่ละคนใช้ของไปเยอะขนาดไหน นี่คือแบบใส่ซับอย่างแท้ทรู พายุใช้ไปหก จรวดยิงไปเก้าอย่างเงี้ย ต่อเกมอ่ะ เฮ้ย ต่อเกมป่าวะ น่าจะต่อเกม เออ ต่อเกมแหละ
站住了。
ยิงเยอะจัดยิงมานะ ผมชอบ
感觉有点打开了
这局，
<coughs> ผมชอบเป็นตัวยิงอ่ะ
呀。
这局其实双方
ยิงสนุกดีนะ
攻击数量上来看差的不多，单体是差的。
ตัวยิงอ่ะ ตอนแรกเล่นตัววิ่ง แล้วมาตัวยิง เพลินเพลิน อยากจะหาทีมเล่น battle ซะหน่อย ใครมีเทคนิค battle อะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผม หรือมีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ เดี๋ยวจะหรือชื่อนักแข่งอะไรพวกนี้ถ้าแบบ เคยติดตามมาแล้ว นี่ครับดู อาร์ เอส จี ครับโดนแบบทุกอย่างฮะ
而且双方都有叠的情况下，很想在这个节点去互打。
โอ้โหแล้วพยายามกดในโตครับแต่ไม่นะฮะนะนี่ก็โดนเหมือนกันครับกดอี
那你说会不会有在
ซี ยู เข้าเส้นชัยไป
在等，但是对面没有叠的那种情况呢？
ด่านที่สี่ครับผม Night Raid Sand นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด่านนี้จะเป็นยังไง รถ ที่นิยมใน battle นี่ก็จะมีเนี่ย รถคัสทีแล้วก็ S จัด S จัดนี่ใน battle นี่เถื่อนเนาะ
这里选到夜明
เออ น่าจะเก่งนะ
直接把
ดูครับใช้ S จัดอีกแล้ว
鱼的王图先选了吗？
S จัดสองคนเลยครับ
这是
ใช่ไหมใช่ S จัดสองคันไหม
又可以去选
อย่างละฝั่งนะครับ คนละคัน
阵容的一个团队
ไอ จี กับบุ๊บเกมที่สี่
同时这张图狼队打的又多
Night Raid Sand ครับ
尝试针对现在阵容的 R C 道具
มา ตอนนี้ ไอ จี นำอยู่สองตอนหนึ่งแต้มครับ
来看一下这张夜明沙都，
เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไง เหมือนเขามีของอะไรเขาก็ยิงใส่กันตลอดนะ อ๋อไม่มีของครับนี่ครับเทคนิคครับเบรกครับ
选对外到双氮气，
เอาในโตให้เพื่อนครับโอ้โหในโตเยอะมาก ไอ จี แต่จะโดนยิงหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ไงโดนครับ
节点
โดนครับ
对，野鹤也没过去。
อุ้ยโอ้โห รีโหลดแล้วมันจะมาอยู่ข้างบนเหรอเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย โอ้โห เป็นเทคนิคฮะ
打起来看一下，这开始氮气要延续了。
นี่เก็บสองครับผม ยิงไปฮะ ฟ้าผ่าส่งให้เพื่อนข้างล่าง ยิงไปสามคนปัง อุ้ย มีนางฟ้าครับสวยครับ จังหวะนี้บุ๊บ เก็บสองอีกแล้วฮะ เดี๋ยวจะยิงจังหวะไหนครับเนี่ย สวยงามฮะ
再来一闪电秒护盾打响。
แล้วโดนฟ้าผ่าอีกแล้วไอจี โอ้โห โดน อุ้ย พายุสวยครับ พายุ พายุฝั่ง
玲珑前面拿了个皮，感觉又丢了呀。
อ่า โดนเพื่อนด้วยโดนศัตรูด้วยโอ้โหพายุตรงนี้สวยครับผม
小闪过去了，再来一个爆头波。
自己没有踩到，这个是个必中皮啊！
หยุดไปได้สัก แป๊บหนึ่งฮะ อ้าวแล้วทิ้งของเลยครับผม อันนี้โดนกล้วยฮะ
看一下，还找个皮。
那是老虎。
โอ้โห แล้วโดนฟ้า โอ้โห แล้วสายฟ้า เอ้ย
这 E C U 稍微防守一下位置，再来一个闪电，一两响。
พายุมาสวยครับ โดนสายฟ้าอีกแล้วครับบุ๊บ คือแบบดู ไอ จี อันดับที่หกอ่ะ คือเขาได้ของแต่ละอย่างคือแบบยิงยิงตลอดนี่ส่งในโต๊ะให้เพื่อนนะ การส่งหรือว่าการใช้นี่มันก็จะมี delay ใช่ไหมหรือว่าการส่งก็มี
看下波道具的拾取，
delay ด้วยผมไม่แน่ใจจำไม่ได้นี่อี
爆没有进攻道具这个位置，再来一个护往前打，玲珑也上护盾了。
ซียู ครับผมพุ่งขึ้นมาข้างบนนะ เออ ดู battle อย่างนี้ก็ดีนะ เวลาเราเอาไปเล่นเองเราจะได้รู้ว่าเออเราควรใช้อีซียูตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
是的，飞碟也来了，但是有干扰器，导弹还可以再往前瞄。
E C U 再救一下，尝试拉距离，一个闪电劈下来，
โดนฟ้าผ่า
是的，来了一个护盾，再补双吃。
โดน ชูปี้อีกแล้ว คูปี้ เออคูปี้
是的，导弹再往前瞄，还有天使。
มาครับ ไอ จี ขึ้นนำอีกแล้วครับ และนี่ครับผม
哎，飞碟
ยู เอฟโอไปฮะแก้ไหมฮะ
对，有点仓促了，感觉。
โอ้โห โดนหมึกสายอีกแล้วครับผม
没错，看一下稍微哎呦，小东西又来了。
เอาแล้วโดนกล้วยฮะ โอ้โหกลัวไม่พ้นครับแล้ว อาร์ เอส จี สองคนนะครับ อยู่ที่หนึ่งกับที่สามแล้วเลียดมาครับจังหวะนี้สวยงามเอ้าแล้ว นี่มายังไงครับเนี่ย
最后自爆时间够吗？
แต่ก็โดนดูดโดนดูดโอ้โหแล้ว ไอ จี เข้าเส้นชัยมาจากข้างหลังครับผม โอ้โหคือแบบมีเพื่อนคอยซ้อนอยู่ข้างหลังไง แล้วคนที่สี่ที่เป็นทีมบูฟกับคนที่ห้ามันยิงมันยิงที่สองไม่ได้มันยิงได้แต่ที่สามเนี่ย
太难受了这个点。
มันก็เลยหยุดที่สองไม่ได้ก็เลยเข้าเส้นชัยไปแซงแทน นี่ครับผมในช่วงสุดท้าย ก็ใช้ของไปดูครับเยอะมากมีสายยิงด้วย สายวิ่งน่าจะเหนือในโตสิบเจ็ดเอ้ยในโตเจ็ดกับในโตเก้าน่าจะสายวิ่งเนี่ย เอาของปล่อยของทิ้ง
但是其实狼队
กล้วยอะไรพวกนี้
野鹤扣的那个加速还是有点太
คนสายเลสซิ่งนี่เออต้องแบบมีในโตกับมีกล้วยนะผมว่า ไอ จี ชนะไปอีกเกมหนึ่งครับ แล้วมาดูในเกมที่ห้าครับถ้าชนะเกมนี้ก็คือชนะไปเลยนะครับผมด่านลอสแองเจลิสครับ
不仅有加速，还有
รถคาร์ที เอสจัด ที่นิยมใช้นะแล้วก็ รถสีชมพูอีกคันหนึ่งรถอะไรเรโนปะ ออปติมัสปะ อาจจะใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับด่านลอสแองเจลิส น่าจะมันอยู่นะ ด่านนี้เพราะมันมีเหินมีอะไรพวกเนี้ยมีจุดที่แบบ เล่นได้หลายที่มาก อาจจะยาก ในการที่จะเอามาเล่นใน battle เนี่ย เพราะว่าเนี่ยมันจุดเหินจุดล่วงข้างล่างอะไรพวกนี้มันเยอะ มาครับผม เกมที่ห้า ก็หาไปสองที ไอ จี
先看一下一哥的鱼
ตามอยู่ครับโอ้โหแล้วดูครับตีคู่กันมาเลยเอาเลี้ยงของกันฮะ
看一下
แล้ว ไอจีได้กล้วยครับปล่อยกล้วยไปทีนึงครับโอ้โหแล้วเนี่ยครับนี่มันเป็นอย่างนี้ครับไม่มีใครข้ามครับแต่จะมาข้ามตรงนี้นะนี่ขึ้นเหินข้างบนได้ครับโอ้โหพายุครับ
老虎这边质量还不错，有一个飞碟。看一下龙卷风封住，过来以后，狼队能保持跑。
ตอนนี้วูฟทำได้ดีกว่าครับช่วงต้น ไอ จี นับสามกับสี่ครับ มีในโตอยู่ถังหนึ่งกดไปแล้วครับอุ้ยโดนกล้วยอีกอื้อหือสวยงามครับ
看一下联盟这边也是防到了一个盾。
เด้งอีกแล้วยิงครับ อื้อหือ ถึงก็ใช้นางฟ้าโอ้โหแล้วฟ้าผ่าจังหวะนี้ฮะโอ้โหล่วงไปข้างล่างครับ
预言家呀
วูฟฮะ
R C 双飞碟，看这位置，老虎反超上来。
แล้วโดนอีกรอบนึงไหม โอ้โหไม่นะ ไปครับจังหวะนี้ แก้ ยู เอฟ โอ ครับแก้ไวครับ
再来一个，但野鹤补位上来了，这个位置再来一个导弹，有天使可以防下来。
ไม่มีแก้ครับ ปล่อยให้เพื่อนไปครับ ซุปเปอร์ได้มาสวยฮะ
是的，还有一个飞碟。
แล้วฟ้าผ่าโดนโรยอาร์นี่ฮะตรงนี้เป็นอีกปัญหาเหมือนกัน <coughs> คือโดน ยู เอฟ โอ คือล่วงไปข้างล่างไม่เข้าแพด
要吃到四个道具，这四个道具可以先配合一手防御。
โอ้โห ตอนนี้ไอ จี นำอยู่สองคนครับผม แล้วโดนอีกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหผ่านมาสวยครับผมแล้วเลี้ยงบูธยาวๆครับวูฟ
是，这个没打倒，对老虎来说很舒适，直接实现了反超，但是单体打起来没有防御道具。
ทำได้ดีครับโอ้โหแต่ไอจีไม่ปล่อยไว้นานนะครับ กลับมาเติมของให้อีกทีหนึ่งเอาไป
R C 的位置比较好看呀，一雷劈
เอาของไป
没有防御道具。
ยิงไปก็เก็บสองเหมือนกันนะ
单体啊，单体才是致命的呀！现在的局势，
แต่ ยิง จะสู้เขาไม่ได้
哇，
โอ้โหเนี่ยโดนอีก
快来连续被打起来，库比再往前打，打到雷锋。
เนี่ยครับมีที่สองคอยบังเห็นไหม
对，而且对于 R C 来说，雷锋还是一个人肉护盾，手里面还有一个飞碟，飞碟直接丢不要了。
โอ้โหแล้ว ไอจี อยู่ที่ สี่คนหนึ่ง โอ้โหจะยิงที่หนึ่งยังไงโดนครับน่ะยกเว้นยู
救援好远了呀！
เอฟ โอ ครับแล้ว
对，
是的，野鹤的位置已经很远了，上不来这个位置。
ไม่มีของอะไรเลยครับ โอ้โหวูฟ ยังไงครับเนี่ยจะ
对呀、啊，有蝶有铁
สู้ได้ไหมแล้วมีแก้ ยู เอฟโอ
这边
อันหนึ่งครับผม
云龙连续被打起来，看一下
แล้วพุ่งอี ซี ยู มา
E C U 补一下，直接
可以造。
แล้วโอ้โหเข้าเส้นชัยไปครับนิ่มๆ
开一单机可以出线。恭喜R C 道具组四比一拿下第二轮的道具赛，大比分二比零领先。
ครับผม โอ้โหนี่คือเกมจบเลยครับอาร์จีชนะสี่ต่อหนึ่งอ่ะโอ้โหเป็นไงตึงไหม นี่ผมยิ้มมุมปากเอาก็ไม่เท่าไหร่อ่ะน้อง
但是从狼队的角度来看，
ดื่มน้ำไปทีนึงครับสปอนเซอร์ by ช่อง flixkle นะครับน้ำเปล่า
这一局整体的
โอ้บอก
阵型完全被打乱，第一圈之后野鹤其实就已经上不来了。
แพ้ได้แพ้ได้ยังไงวะ เล่นกันเล่นเหมือนกันของก็ของเหมือนกันแพ้ได้ยังไงวะเนี่ย
真的无力，
โธ่
统治力，
没办法。
就 R C 道具组
อาจีบอกธรรมดา อืมผมอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
现在打到了总决赛，在整个年总赛的任何阶段的比赛，
อืม <laughs> ก็ เกมใหญ่ที่สองก็ผ่านไปครับสำหรับการแข่ง battle สามต่อสามครับ
全部百分之百的胜率，而且
สกอร์จบไปสี่ต่อหนึ่งครับ
在这场比赛开始之前，他们的小局胜率达到了百分之七十八，
นี่ถ้า ไอ จี ชนะอีกเกมหนึ่งนี่คือเป็นแชมป์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในเกมที่สามวันพรุ่งนี้แล้วกัน
小局胜率，也就是说，对手从他的手里面拿到一小分都是困难。
นะครับผม
这样的道具组
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวันหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
合体，那就无解吧。再次恭喜 R C 拿到了第二大分。